ช่วงนี้รถเข้ามาเยอะๆครับมื้อนี้ วันอาทิตย์นะครับ ตลาดวารินชำราบนะครับ รถเถ้าแก่มันเข้ามาเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตราคางัวควายนะครับ ไปนะครับ ส่วนสต็อกงัวควายนะครับเป็นซื้อได้เถ้าแก่มันซื้อได้เต็มเลยครับ ดูนะครับ สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลนะครับพบพ้อกับบรรยากาศตลาดงัวนะครับ ตลาดนัดวารินชำราบนะครับมื้อนี้ ควายแปลกๆก็มีนะครับอยู่นี่เขาเขาโค้งเลยนะครับ เขาอุ้มบาทเขาว่า เบิ่งนะครับ เด่นอยู่นะครับ ฮะ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับเนาะหลายครับคนซื้อคนขายเต็มเลยวันนี้ เนาะส่วนควายเนื้อนั้นเริ่มเบิดแล้วนะครับ ควายเนื้อควายเผือนี่ จะซื้อว่าเฒ่าแก่มันซื้อไปเบิดแล้วควายเนื้อกับควายผูเขาจะเน้นเขาเขาจะมาควายผูนะครับถ้าเป็นเฒ่าแก่ เฒ่าแก่จะมาควายผูมันก็ซื้อไปแล้ว ตอนนี้เป็นโซนแม่พันธุ์นะครับ เป็นโซนแม่พันธุ์ เนาะ เป็นโซน ซื้อไปเลี้ยงนะครับ เกษตรกรเต็มเลยนะครับตัวนี้ โซนนี้เดี๋ยวไปสอบถามนะครับ ราคากันว่าเป็นยังไงนะครับ ตลาดวารินเฮามื้อนี้ เอากล้วยใหญ่มาขายนะครับ
ห้องสี่หมื่นตัวนี้
ราคาได้หลายปานใดพ่อ
สี่หมื่นครับ
สี่หมื่น
ครับผม
ตัวนี้บ่
แม่ม่าน
ตัวแม่ม่านนี่สี่หมื่นนะครับสูงร้อยสี่สิบเดี๋ยวว่าพ่อ
ครับ สูสีครับ
สูงเกือบประมาณร้อยสี่สิบนะครับร้อยสามสิบบวกอยู่แล้วนะครับ
อ่า
แม่ม่าน ท้องจักเดือนหรอพ่อ
ท้องอยู่ไอ้เจ็ดเดือนนะครับ
ท้องประมาณเจ็ดเดือนนะพี่น้องเด้อ
ครับ
ท้องประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะครับ สูงร้อยประมาณเกือบร้อยสี่สิบนะครับจะได้สี่หมื่นเนาะ
ครับผม
สี่หมื่นบาทนะครับ หนังหนาขาใหญ่ นะครับ ท้องอ่างเนาะ
ตัวนี้สองหมื่นพัน
อีกตัวหนึ่งสองหมื่น
พัน
สองหมื่นหนึ่งพัน
ครับผม
คือห้องแพงก็กันหลายแต่ก็ยังสูสีกันอยู่
มันสูสีอยู่แต่ว่าต้นมันคุ้ยงามนะครับ
ตัวนี้งามกว่า
ครับผม
เออตัวนี้มันหนังมันเหลื่อมกว่าพี่น้อง
งาม มันงามพร้อมมันม่านพร้อม
แม่นบ่เออมันม่านพร้อม
ครับ
หนังมันหนาแต่ว่าตัวนี้ หนังบางเนาะ
ครับ
อ่ะ
อ่า
ว่า อ้าว งามหนึ่งสองพี่น้องอยากได้ตัวใดก็เลือกเอาเด้อ
คนขี่ได้อีดอกแต่ว่าถือข้วยงามนะครับ บ่คือแพร่มัดหัวปานไหน เป็นแพร่มัดหัวคือโจรเว้ย
กำลังแซวกัน กำลังแซว
บ่กล้าให้เขาวาดดอก
อ้าวพี่น้องอยากได้ตัวใดก็ แจ้งมาเด้ออายายไรหันหน้ามา
ไว้
มีเบอร์โทรอยู่บ่
บ่ครับ
อ่ามาติดต่อเราอยู่นี่นะพี่น้องทั้งสองตัวตัวแรกกันสี่หมื่นเนาะ
อ่าครับครับครับ อ่า ครับผม
ตัวแรกเท่าไรตัวสอง
ตัวสองสองหมื่นพัน
สองหมื่นหนึ่งพันต่างกันเป็นเกือบสองหมื่นป่ะเนาะ
อ่าอ่า
อ่ะอยากได้ตัวใดก็มาเบิ่งกันเด้ออยู่นี่
มาเบิ่งเอา
งามทั้งสองนะพี่น้องเด้อสูงสูสีกันนะครับร้อยสามสิบบวกเบิด
ครับ
อ่ะขอบคุณหลายครับยายหลายขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ตลาดค่อนข้างจะคึกคักคึกคืนนะพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้เป็นส้นควายเนื้อนะครับเริ่มจะเบิดแล้ว แต่ว่าแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับยังหลายอยู่เนาะเดี๋ยวไปอัปเดตสำรวจราคาน้ำกันนะครับพี่น้อง ราคาขึ้นราคาลงจังไหนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง อ๋อ ดูนะครับ หลายอยู่นะครับเนี่ย พี่น้องเขา เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวอัพเดทราคาให้นะครับ คืออ้วนดีแท้
อืม
แม่พันธุ์วะ
ครับผม
มันท้องอยู่วะ
จ้างว่าชื่อเขามากว่าโมโหกันครับ
ซื้อเข้ามาแต่ว่าท้องมันท้องหยดๆเนาะ
<laughs>
ท้องหยดๆนะครับ
ส่งคืออยู่
เออเจ้าของเขาบอกว่าท้องวะ
มันก็บ่ว่าจะได้เลย
เขาบอกว่าจังไดเนาะ
ครับ
แต่ว่าส่งคือเด้พี่น้อง
ส่งคืออยู่
สูงประมาณร้อยสามสิบนะครับ คล้ายๆมัน ท้องหยดๆจะได้พี่น้อง <laughs> ถ้าเป็นถ้าเป็นท้องกับว่าเกินอีกเดือนหนึงเนาะ เป็นหยดๆนะครับท้องมัน ราคาอยากได้หลายปานใดพ่อ
สามสองครับสามสองครับ
สามสิบสอง
ครับผม
สามหมื่นสองนะพี่น้องได้ตอนนี้ สูงประมาณร้อย เกือบร้อยสามสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอแล้วอยากได้สามหมื่นสองเนาะ ไว้ ยังไม่แน่ใจว่าทองหรือบ่ทองแต่ว่าทองหยดๆอยู่นะครับเนาะ เอามาอีกตัวป่ะ
เก็ตตัวครับ
เจ็ดตัว ออกไปยักตัวละมื้อนี้
เดี๋ยวตัวเดียวนี่นะ
เหลือตัวเดียว ก็แสดง
มัน มันเป็นขั้วผูนะขั้วเถิก
อ๋อขายกล้วยผูกไปแล้วหกเหลือแม่กล้วยแม่ตัวเดียว ราคาเพิ่นก็อยากได้บ่แพงปานใดนะครับแสดงว่ามื้อนี้การซื้อขายก็พอสมควรอยู่เนาะ
ครับผม
คือคักอยู่ ส่วนมากขายผู้ใดขายเฒ่าแก่หรือขายไทบ้านเฮา
ขายเฒ่าแก่ครับ
เฒ่าแก่
นี่ขอกมัน
โอ้ของนี้เนาะ
ครับผม
ของนี้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นขายให้เห็นบ่ของเต็มเลย
อืม
เอานี่เพิ่นเฒ่าแก่ทางไหนมาเอาของพ่อ
เฒ่าแก่จังไดแล้วผมบ่ฮู้เพิ่นคือกัน
บ่ฮู้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวแต่เขาเหมาเขาถือใจกันก็ขายโลด
ครับผม
บ่เวียดเขาบ่มื้อนี้เวียดเขาบ่
เข้าอยู่เลย
เขาอยู่เนาะ เอาพ่อฝากเบอร์โทรนะ มีเบอร์โทรปะ
บ่ครับบ่มี
อยู่บ้านไหน
อยู่พี่บูนครับ
พี่บุญมังสาหารเฮาเนาะ
ครับผม
บ้านหยังครับพี่บุญ
ไม่แดงครับ
ห้วยแดง
ตำบลดอนจิก
อ๋อถ้าพอได้อยู่ห้วยแดงนะครับเด้อดอนจิกแถวน่าจะเลื่อนเนาะ
ครับผม
แถวน่าจะเลื่อนนะครับพี่น้องสนใจไปหาเรา พ่อหยังครับ
พ่อห้อมครับ
พ่อโฮมเนาะ
พ่อบุญโฮม
พ่อบุญโฮมเด้อห้วยแดงตำบลดอนจิกนะครับพี่น้องสนใจเขาไปหาถ้าพอเรา มาประจำอยู่พ่อ
มาครับ
มาประจำเนาะมาบอลเฮานี่ประจำนะครับ อ่ะงามอยู่กล้วยตัวนี้อ่ะขอบคุณหลายพ่อขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
มันผสมสายพันธุ์ยังมานี่พ่อ สูงดีเนาะ
สูงดีค่ะ
มันสายเดียวกันอยู่วะสายพันธุ์เดียวกันวะ
คนละสายพันธุ์
คนละสายพันธุ์เนาะ
อืมแต่ว่าใหญ่กว่ากัน
กล้วยผูทั้งสองวะพ่อ
ผู้ทั้งสอง
กล้วยผูทั้งสองนะพี่น้องนะเดี๋ยวยางออกเบิ่งนะ ผมมาสูงร้อยสี่สิบเลยเนาะ
อืม
ตัวนี้สูงแค่นี่
สูงแห้ง
ไก่มาได้นะครับพี่น้องนะมันเป็นเตือนๆอยู่
อืมเอาเนี่ยไอ้ไอ้เพชร เอาเนี่ย
ยางห่างๆเนี่ย
เออบ่พอสามหมื่นได้บ่พอสามหมื่นสองหมื่นเก้าเท่านั้น
อ่าเดี๋ยวยางเบิ่งยางเบิ่ง นี่ตัวแรกนะครับเป็นกล้วยผูทั้งสองนะพี่น้องเด้อ
เออ
ตัวนี้น่าจะสูงร้อยสามสิบบวกขึ้นนะครับ แข้งขา
สองหมื่นเก้าตอนนั้น
หนังหนาขาใหญ่นะครับ
โอ้หลายเลย
กล้วยผู
โอ้ยมันดูไปเอาสิ
เนาะ ตอนนี้เจ้าของมันกำลังคุยครับ
เอาเอาเจ็ดพันห้าไปสำหรับเรา
ผู้จะมาเสืออยู่นะพี่น้อง
เจ็ดพันห้าสองหมื่นเจ็ดพันห้า
ซื้อ
เออเออเออ
สูงจนถึง
บางคนคนกันเอง
อ่ะมันคุยกันครับเดี๋ยวหายางอ่อมเบิ่ง
เออ
สูงแห้งตัวนี้ร้อยสี่สิบบวกเลยเนาะ
อืม เออขายเออขายสองตัวอยู่ลูก
ร้อยห้าสิบเป็นวะ โอ้สูงแห้ง ร้อยห้าสิบผมได้เพิ่นป่ะ
ผู้
สูงเออสูงกว่าโมเลย เอาต้น ตัวนี้ขายได้ไหมเนี่ย
ราคาขายบ่
ครับ
ราคาห้องก็สามหมื่นสอง
ราคาราคาเปิดเนี่ย สามหมื่นสองเนาะ
เออราคาขายก็ เก้าเก้าพันนี่ละมองขาย
ว่า
เออครับ
สามหมื่นสองนะเด้เนาะ
ครับ
สามหมื่นสองนะพี่น้องเด้อใครสนใจนะครับสูงประมาณร้อยห้าสิบบวกนะครับ
อืม
ผูนะครับตัวนี้ ผูใหญ่เลยนะครับ
ผู้ใหญ่ดีละ
เดี๋ยวมันจะจอยน้อยๆหนึ่ง
เออ
เอาไปเลี้ยงให้มันขุนอ้วนกว่านี้จะงามแห้งตัวนี้ร้อยห้าสิบบวกขึ้นนะครับตัวนี้
โอ้ยไอ้เพชรเลย
อยากได้สามหมื่นสอง
คอยความเยาเคยบอกกันบางอย่างไอ้เพชรหักแพงกันมาเจอ
อ่ะ ตัวนี้ตัวนี้น้อยกว่านะครับพี่น้อง
เสียเสียยาพูดตัวเออ
เป็นคุยกันก่อนนะครับ
เอาสิเอาเจ็ดพันไอ้เพชร
<laughs> กำลังต่อรองกำลังต่อรอง
โอ้ย
อ่าลบรถจักน้อยหนึ่ง ลบรถจักน้อยหนึ่งนะครับพี่น้อง อ่ะ หาน้ำกันแล้ว ระวังเด้อ
พูด
อ่ะ ตัวนี้อยากได้เท่าไหร่ป่ะ
จะได้สองหมื่นห้า
สองหมื่นหาได้เนาะ
เออเออสองหมื่นห้า
ตัวนี้สองหมื่นหาได้ไหม ตัวนี้จะได้ถือกว่า อ่ะมีแต่ตัวงาม มีแต่ตัวงาม งามแม่งสอง
โอเคซื้อไปเลี้ยงเลย
อ่ะ
โอ้ยไอ้เพชรเอ้ย
<laughs> ตกลงกันแล้วนะครับ
หักหักแพงกันได้ไอ้เพชรหักแพงแบ่งปันกันได้นี่
งามงามไป
อืม
สุด
โอ้ยสุดสุดแล้ว
อ่าบรรยากาศต่อรองบรรยากาศต่อรอง
เดี๋ยวขอไปถามดูก่อนถามดูข้าวเดียวนี่จับไปพันธิบ้านกัน เออ
อ่าจงไว้จงไว้
เออ
เจ้าล่ะเอาพ่อ
จับ เหรอ
ฝากเบอร์โทรกัน
โอ้ลืมเนาะ
อ่าเบอร์โทรไหน
โอ้ยพอจำไว้เด้อดู
อ่าว่าเป็นยังเราอยู่บ้านยังหน่อย
อยู่สะเพื่อ
อ่าเพื่อนเนาะ
เออ
โอเคโอเค
เด้เบอร์เบอร์โทรเพิ่นนั่นมีอยู่นักขวัญนักขวัญมาพี่มาพี่ เบอร์โทรเพิ่นนั่นมี
โอเคเอาเดี๋ยวผมถามหนักขวัญเนาะ
เออ
โทษเด้อ
ก็ถามเบอร์โทรบอกเพิ่น
เออเบอร์โทรเท่าไหร่ขวัญ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสองแปดแปด
เจ็ดสองแปดแปด
ห้าสามสาม
ห้าสามสาม พี่กัดจะใส่
ตะการตะการ
ตาการพืชผลเนาะอ่ะพี่น้องสนใจโทรมาหานะครับ กล้วยตะการพืชผลงามนะครับสองตัวนี่ ตัวหนึ่งน่าจะไปแล้วล่ะ <laughs> ตัวนี้น่าจะเหลืออยู่นะครับพี่น้องตัวตัวสูงสูงน่าจะไปแล้ว อ่ะขอบคุณหลายพี่ กล้วยแม่เนาะ
ครับผม
กล้วยแม่สาวนะครับกล้วยแม่สาวราคาอยากได้หลายปานใด
หมื่นแปดพันหาครับ
หมื่นแปดพันห้านะครับหมื่นแปดพันห้าสูงร้อยยี่สิบบวกเนาะ
ครับผม
สูงร้อยยี่สิบบวกลูกสายพันธุ์หยังครับ
บ่หูพอครับ
โมโหเนาะแต่วันงามเนาะ
ครับผม
สูงร้อยยี่สิบบวกเด้อพี่น้องเด้อ งามอยู่เด้อระวังเขามันเด้อ งามอยู่ตัวเนี้ย ใส่ถุงเท้าให้พร้อมนะครับป้อง ป้องข้อก็มีนะครับเนาะ แม่สาวน้อยอายุจักเดือนครับ
สีส้นปีนี่แหละครับ
ประมาณเกือบขวบเนาะ
ครับผม
ประมาณเกือบขวบเด้อพี่น้องเด้ออาหารหนาเนาะเบิ่ง งามอยู่เด้อพี่น้องเห็นบ่ เป็นตาหูอยู่เนาะ
หูดีครับ
เป็นตาหูอยู่เด้อพี่น้องถ้าอยากได้ตัวนี้ เนาะเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรให้ เอาเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สองเจ็ดศูนย์หก
สองเจ็ดศูนย์หกพิกัดอยู่ไสครับเนี่ย
ครับผม ตะการครับ
ตาการพืชผล
ครับ
อ่าพี่น้องตาการเด้อครับเด้อพี่น้องสนใจนะครับส่งฟรีจักกิโลครับเนี่ย
คุยกันครับผม
คุยกันหลังไมค์เด้อใครสนใจอยากได้กล้วยงามตัวนี้นะครับ
ครับผม
ราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ งามอยู่ เดี๋ยวจักโตมาเนี่ย
ตัวเดียวครับผม
เดี๋ยวตัวเดียวเนาะอ่าพี่น้องสนใจโทรมาหาเพิ่นตามเบอร์ที่ให้ไปขอบคุณหลายครับ
ครับ
หลายนะครับกล้วยเพิ่นเต็มเลย เนาะ เจอเลยเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับราคากัน น้อง มากกว่าแนวเนี่ย โมเมนต์กล้วยแค่เนาะ
ว่าครับ
มันเป็นกล้วยสไตล์พื้นบ้านสูงประมาณร้อยยี่สิบ
กล้วยพื้นบ้านเฮากล้วยพื้นบ้านเฮาเด้
น่าจะท้องมันบ่
คำว่าผมคิดว่ามันสิท้องมาจาก
อ่า เป็นท้องอ่างๆอยู่นะพี่น้องท้องอ่างน้อยหนึ่ง
ครับ
ท้องอ่างน้อยหนึ่ง ราคาอยากได้หลายไหนพ่อ
เจ็ดพันห้าครับ
ฮะ
หมื่นเจ็ดพันห้าครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าพอถึงสองหมื่นเนาะ
ครับ
พอถึงสองหมื่นนะพี่น้องเด้อเพิ่นอยากได้หมื่นเจ็ดพันห้า
ว่าถึงสองหมื่น ครับ
งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ น่าจะหลายลูกกันเนาะ เบิ่งเขามันน่าจะหลายลูกแล้ว
ประมาณ สามสี่ลูกนะครับ
อ่ะ อ้าวเริ่มกวนแล้วเริ่มกวนกันแล้ว <laughs> อ่ะฝากเบอร์โทรนะพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สี่สามศูนย์สาม
สี่สามศูนย์สาม
ครับผม
พิกัดอยู่ไส
อยู่บ้านปากน้ำครับผม
บ้านปากน้ำพ่อเนี่ยเนาะอำเภอเมืองบ้านปากน้ำ
บ้านปากน้ำกุดบาทนะอำเภอเมืองนั่นแหละครับ
เออ บ้านปากน้ำใกล้ๆนะครับพี่น้องบ่ไกลเด้อ อ้าวพี่น้องสนใจก็โทรมาหาเราตามเบอร์ที่ให้นะครับเนาะ
ครับ ครับผม
งามอยู่กล้วยตัวนี้อ่าขอบคุณหลายพ่อ
ครับผม
กล้วยราคาถูกกล้วยงามราคาถูก เขาส่งยังนี่พ่อ
เอ่ออุ้มบาทครับ
งามเนาะ เขาอุ้มบาทนะครับ
ครับตาแต้มแก้มจ้ำ
อ๋อไหน
ครับ
เอออีเดีย
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อ
ครับ
มีถุงเท่าพร้อม งามเลย จักปีละกล้วยตัวนี้
เอ่อประมาณ สี่ปีนะครับ
ประมาณสี่ปีเด้อพี่น้องเด้อประมาณสี่ปี ตาแต้มแก้มจำเขา พุ่มบาท
ครับ
ระวังลูกถอยออก โอ้โอ้ งาม <laughs> ถอยมาในจังไหนหนึ่ง สูงวันร้อยสามสิบบวกนะครับสูงวันร้อยสามสิบบวก งามอยู่ เอา อยากได้หลายมาไหนตัวนี้
เอ่อ สามสามสิบสองครับ
สามสิบสองเอายืนเด้อยืนอย่างนี้ละเดี๋ยวผมย่างเอง ราคาเปิดสามสิบสองนะพี่น้องนะสามหมื่นสองเนาะ
ครับ
สามหมื่นสองนะครับโอ้งาม เคยมีลูกจักตัวแล้วครับ
เอ่อสองตัวครับ
สองตัว ท้องว่างหรือมีท้องอยู่
ท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะ แยกลูกไปแล้วปะครับ
ครับ
แยกลูกไปแล้วพี่น้องเด้อตอนนี้ท้องว่าง อ่ะผู้ใดผู้ใดสนใจโทรมาหาเรา เอามัน ขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ด
หกเก้าแปดแปด
หกเก้าหกแปด
หกเก้าแปดแปด
หกเก้าแปดแปดนะครับ
ครับห้อยพดครับ
ห้อยโพสที่กัดที่ไหนครับ
เอ่อกันทรลักษ์ครับ
กันทรักเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรมาหาเราควายเรางามอยู่เด้อตัวนี้ เอาไปปรับปรุงพันธุ์ไหนเนาะ
ครับสายพัฒนาครับ
ต้องงาม สายยังก่อน
สายพัฒนาครับ
สายพัฒนาเนาะ งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อส่งฟรีจักกิโล
เอ่อร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลเด้อพี่น้องเด้อโทรมาหาเราเด้องามอยู่ หาขอบคุณหลายพี่ โทรมาหาตามเบอร์นะครับหลังไมค์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจนะครับ กล้วยม่านกล้วยทองเด้อใครอยากได้กล้วยม่านกล้วยทองนะครับตัวนี้ บ่ผิดหวังนะครับบ่ผิดหวังกล้วยม่านกล้วยทองสูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามหาขึ้นร้อยสามสิบขึ้นครับ
ร้อยสามสิบบวกนะครับ สายพันธุ์หยังครับเนี่ย
เก้าครับ
ลูกลูกเก้าเจริญนั้นบอกแล้วเก้า
ครับ
ลูกเก้าเจริญนะพี่น้องกล้วยจะปีครับเนี่ย
นี่สองเข้าสามปีมากมันขึ้นครับเขาได้สมมาเลยครับ
ว่า
ติดพอบ
แสดงว่าลูกแรกเลย
ครับลูกแรกครับ
เออกล้วยแม่สาวนะครับกล้วยแม่สาวผสมแล้ว
ติดแล้วประกันทองมาแล้วสี่ห้าเดือนครับ
สี่เดือนหรอบ่
ครับ
โอ้ ท้องสี่เดือนนะพี่น้องเด้อ ประกันท้องพร้อม มันขึ้นเพิ่นได้สม
ครับ
ผสมหยังไว้สายหยังได้ สายพันธุ์หยังผสมไป
เก้าครับ
ลูกเก่ากัน
ครับผม
อ๋อ
เมียมันก็ขายไปแล้ว
แม่ขายไปแล้วนะครับอ้าว
ครับ
อยากได้หลายมาไหนก่อนตัวนี้
สามหมื่นสองครับห้อง
สามหมื่นสอง
ต่อได้ครับต่อได้
ต่อระวังได้พิกัดอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านกอกหัวหน้าครับ
บ้านกอกหัวนาเด้อพี่น้องเด้อบ้านกอกหัวนามีรถรับส่งอยู่เนาะ
ครับครับส่งฟรีร้อยโลครับ
อ่ะ ส่งฟรีอีกร้อยกิโลนะครับพี่น้องสนใจราคาตามที่ว่าส่งฟรีให้อีกร้อยกิโล อ่ะสนใจต่อรองได้ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าหกครับสองเจ็ดแปดสี่สามศูนย์หกครับ
อ่าตามเบอร์โทรด้วยพี่น้องเด้อหลังไม่ โทรคุยครับห้อยเพิ่นเลย นะครับงามอยู่กล้วยตัวนี้ ท้องสี่เดือน อ๋องามงามสวดส่งดีนะครับ เการักกล้วยงามอยู่เอาขอบคุณหลายครับ
ครับ
ไปหน่อยราคาประหยัดเด้อพี่น้องตัวนี้น่าจะ เขาสเปกอยู่นะครับเป็นกล้วยแม่นะพอเนาะ
นี่คุยแม่คุยแม่
กล้วยแม่สาวอายุจักเดือนครับ
มาจากเด้อสิ สีเดียนี่ละ
อายุน่าจะประมาณเจ็ดแปดเดือนเนาะ
แมน
สูงประมาณร้อยยี่สิบครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบกว่าเด้อตัวนี้ ควายตัวนี้ ราคาเปิดหลายไปไหนพ่อ
แปดพัน
หมื่นแปดพัน
ราคาขาย
หนึ่งหมื่นแปดพันนะพี่น้องเด้อ
ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับแม่สาวแข้งขาดีนะครับ
ก็ให้แปดพันเราจะขายแปดพันสำเขาให้
ขนยังขนน้ำนมอยู่ อ่ะ
มันเจียงเดี๋ยว
พี่น้องสนใจเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรให้พี่กัดที่ไหนพ่อเนี่ย
หน่วยขยุ่ง
ห้วยขยุ่งฮะเนี่ยใกล้ๆนะครับ ห้วยห้วยขยุ่งนะครับ หมื่นแปดพันบาทเท่านั้นหนึ่งหมื่นแปดพันบาทสูงประมาณร้อยยี่สิบนะครับ
เงินแปดพันหาห้องนะสิขายแปดพัน เขาให้หลายเบา
อ่าถืออยู่เด้อ ขนยังขนน้ำนมอยู่นะครับตาแต้มแก้มจ้ำใส่อ่องข้อให้พร้อมมีถุงเท้าพร้อมเนาะ
มันก็บ่ท่านนี่แล้วค่อยหน่อยหน่อยบ่ท่านโลนท่านเลน
อ่าผู้ใดมากล้วยหน่อยราคาถือนะครับโทรมาหาเรา
เบิดบ่เสีย
ด่วน เอาเบอร์โทรพ่อ
ศูนย์หกสี่สี่
ศูนย์หกสี่สี่
สองเก้า
สองเก้า
หนึ่งสองศูนย์สอง
หนึ่งสองศูนย์สอง
แมน
อ่าด่วนนะครับพี่น้องเด้อ
เอาโทรมาด่วน
โทรมาด่วนนะครับตามเบอร์ที่ให้ไว้
มาเบิ่ง เดี๋ยวขึ้นรถ
งามอยู่ก้อยตัวนี้เด้อราคาถือต่อรองเอาเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับพ่อ
ฝ่ายร่อนฝ่าย
เจ้าของเป็นแฟนหงนะครับแฟนหงลิเวอร์พูล <laughs> เพิ่นเอากล้วยร้อนมาขายกล้วยหน่อยตัวเดียว
ครับ
ราคาอยากได้หลายปานไหน
หมื่นหาครับ
หมื่นหมื่นห้าร้อยหรือห้าพัน
หาพันครับ
หมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกล้วยแค่อยู่บ่เนี่ย
ของหายากของหายากบ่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 แค่ครับ
เนาะ กล้วยบ่ได้แค่
แม่มันร้อยสี่สี่สิบห้าครับ
ว่าจักเดือนนะครับเนี่ย
ครับ หวยคุ้ยเมื่อไรก็เดือนกว่าสองเดือนกว่า
กล้วยเดือนกว่าเด้อพี่น้องเด้ออยากได้หมื่นห้าพันเนาะ
ครับ
อ่าจุดเด่นของมันนี่อย่างแน่กล้วยตัวเนี่ย
ฮะ
จุดเด่นมันมีอย่างแน่ กล้วยร้อนตัวเนี่ย
หวยมันง่ามันฝ่ายมันโมมี่มันโมมี่ดำโมมี่ทั่วปนนะ
อ๋อจุดเด่นนะพี่น้องเด้อหนึ่งมันงามมันมีทั่วปนมันฝ่าย
เออ ครับ
มันฝ่ายแนวไหนไม่เข้าใจมันฝ่าย
โมมี่ทั่วปนนะคือเอิ้นร่อนฝ่ายนะ
อ๋อ ร่อนฝ่ายเนาะ
ครับ
เบิ่งหูดังมันกับว่ามีทั่วเนาะ
ครับบ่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 
เป็นเกี่ยงเบิดนะครับพี่น้อง
ครับเด็บเบิ่งเด็บเบิ่งเด็บโลด
เออ จุดเด่นนะครับถ้ากล้วยร่อนนี่เขาเบิ่งแบบว่ามีทั่วปนเนาะ
ขอแต่มีหมูมันอยู่นำนะมันปล่อยสบายเลย
งามอยู่ได้พี่น้องเด้อ แม่อันแยกไปแล้ววันนี้แยกแม่
แยกแยกเขาซื้อไปแสนกว่าแม่มัน
แยกลูกมาเนาะ โอ้แม่มันเอาไปเลยครับเด้อ
ครับอืม
ผู้ใดอยากได้กล้วยกำพร้าไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง เอามันไปเลี้ยงในที่ตวนมัน <laughs> กล้วยกำพร้ายังกินนมอยู่เลยเนาะ
โอ้ยมันห่างเดือนกว่าแล้วมิจะปล่อยใส่หญ้ากับน้ำ
ว่า
ครับ แต่มีหมูมีคู่มันปล่อยใส่หญ้ากับน้ำไปเลย
กินยากับน้ำได้ เออ
ครับ
ใหญ่อยู่เนาะ
ไว้กันนี่ผมออกมาเดือนกว่าแล้ว
เออแยกนมได้เดือนกว่าแล้วเห็นไหมครับ
เออ
แต่ว่าผู้ใดอยากให้มันอ้วนกว่านี้ก็เติมนมให้มันเนาะ อ้าวเบอร์โทรเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
เจ็ดสองสามหก
เจ็ดสองสามหกนะ
ครับ
ห้อยยังก็
โบ
ห้อยโบนะครับตะการเนาะ
ครับครับตะการ
ตะการพืชผลเด้อโทรมาหาห้อยโบนะครับตะการพืชผล
ครับ
หลังไม้นะครับพี่น้องอยากได้กล้วยร่อนหน่อยตัวนี้ไปลูกคำผ้าไปเลี้ยง <laughs> ตามเบอร์โทรนะครับ ขอบคุณหลายครับห้อยโบ
ครับครับครับ
กำลังต่อรองบรรยากาศนะครับต่อรองซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายกัน ควายน้อยนะครับตอนนี้ อ่า ผู้ใดมัก กล้วยแบบเป็นฝูงนะครับของ
มักตัวไหนพ่อเลือกกันเลย
หอยเล็กมักตัวไหนก็ได้เนาะ
อืม
มักตัวไหนก็ได้ตัวนี้แม่นี่พ่อเนี่ย ตัวเถือกเนาะเอาตัวแม่ก่อน สามตัวเนี่ยเนาะ
ครับผม
เอาตัวแรกเท่าไหร่
ตัวนี้หมดสองหมื่นห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าร้อยตัวที่สองครับไป ตัวที่สองครับ
ราคาเดียวกันไหมเลยครับสามตัวนี่
สองหมื่นห้าร้อย
ครับผม
โอ้ราคาเดียวกันนะพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่กับสองหมื่นห้าร้อย ตัวกลางกับสองหมื่นห้าร้อยตัวน้อยกับสองหมื่นห้าร้อย
ครับผม ครับ
เอาไปยังคือขายราคาเดียวกัน คือจังมันใหญ่กว่ากันอยู่
มันก็ มันก็มีน้ำเสื่อมเดียวกันครับ
แม่นบ่ น้ำเสือมันคนละสายพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
<laughs> พอแตกต่างคือน้ำเสือเนาะ อายกยกเสือคือๆนะอ้าวตัวสองหมื่นห้าร้อย
ครับผม
ก็สองหมื่นห้าร้อยยกยกเสือกยกเสือกเออนี่ก็คือ สองหมื่นห้าร้อยทั้งสามเนาะ
ครับผม
อ่าต่อรองกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวแม่ทั้งสามบ่
แม่ทั้งสามครับ
ตัวแม่ทั้งสามนะครับตัวนี้สูงประมาณ ว่าเกือบร้อย ร้อยยี่สิบห้าบวกเนาะ
ครับผมนะครับ
ร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับตัวนี้ร้อยยี่สิบบวกนะครับ ตัวนี้ร้อยยี่สิบบวกนะครับ งามทั้งสามนะครับงามทั้งสามพี่น้อง งามทั้งสามตัวเลย อ่ะตัวผู้เท่าไหร่พ่อ ฮะ
โอ้ตาเจกก็จักไปใส่ตาเจก
หมื่นสี่ ตัวนี้หมื่นสี่แล้วตัวผู้ได้ถือกระโม อ่ะตัวแม่นี่สองหมื่นหาเนาะ
ครับผม
ต่อรองเอาเอาฝากเบอร์โทรในหอยเล็ก
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ครับ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
ครับผม
ห้อยเล็กตะการเบิดผลนะพี่น้องนะ โทรมาคุยกับเราหลังไม่ด่วนนะครับด่วน เดี๋ยวเบิดก่อนเนาะ
ด่วนนะครับด่วนเลยขายเหมือนก่อนเลยครับ
เดี๋ยวเบิดก่อนเดี๋ยวงามอยู่เด้อของเรา อาขอบคุณหลายหอยเล็ก
ครับผม
ครับ กล้วยงามเด้อพี่น้องเด้อกล้วยงาม หนังหนา ขาใหญ่แข้งขาดีนะครับ ตัวผู้หรือตัวแม่
อันไหนครับ
ตัวผู้หรือตัวแม่เนี่ย
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่นะครับ หนังหนาขาใหญ่นะครับ ท้องมอครับท้องมอ
แม่แยกลูกครับท้องว่างพร้อมผสม
แยกลูกไปว่าหันเนาะ
ครับ
ท้องว่างพร้อมผสมนะครับแม่แยกลูกสูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ด ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับพี่น้องร้อยสี่สิบเอ็ดบวกเด้อสูง สูงแห้งดำปึ๊ดสายพันธุ์ยังครับเนี่ย
ไอ้ผ้าครับผ้า
สายพันธุ์พา
ผ้าโกมากครับ
โมล่าบ่
แม่นครับ
สายพันธุ์พาโมรามานะครับพี่น้องสูงเลย โอ้งามไหมตัวนี้ หนังหนาขาใหญ่เล่าเขาน้อยนะครับ ท้องงางนะพี่น้องเด้อ ราคาอย่างไรหลายไปไหนก่อน
หกหมื่นหาครับ
หกหมื่นห้า หกสิบห้าได้พี่น้องเด้อหกหมื่นห้าเด้อตัวนี้ ไปเบิ่งทางหนามันครับ เบิ่งหนามัน ดำเปิดได้ครับมันสายพันธุ์พาโมล่ามันเนาะ เมืองเขานะครับเขาความดีมันยัง มีอ่องข้อพร้อมนะครับอ่องข้อ ว่าจักปีครับเนี่ย
กล้วยสี่ปีครับ
ประมาณสี่ปีนะครับยังสาวอยู่เด้อพี่น้องเด้อมีบักพร้าวพร้อมนะครับ รังผึ้งนะครับทั้งแต่ งามนะครับตัวนี้ ตัวนี้เด้อมานำกันอยู่บ่
ครับ
อ่ามานำกันโฆษณาต่อเลย
ตัวนี้ ท้องสองเดือนครับ
ตัวนี้ทองสองเดือน
ครับประกันท้อง
สายพันธุ์เดียวกันอยู่บ่
บอครับ
ตัวนี้สายพันธุ์หยังครับเนี่ย
ตัวนี้ พ่อพ่อน่าจะบ้านๆนะครับแต่ว่าแม่บ่จัก
พอน่าจะบานๆเนาะ
แต่ว่าผสมผสมเจ้าสั้นไว้
ครับผมท้องจักเดือนก่อน
สองเดือนครับ
ท้องสองเดือนสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบสองครับ
ร้อยสี่สิบสองนะครับสูสีกันเนาะ
ครับ
ความสูงนี่ร้อยร้อยสี่สิบสองนะครับราคาอยากได้หลายมาไหนตัวเนี้ย
แปดหมื่นห้าพันครับ
แปดหมื่นห้าพัน พี่น้องตัวนี้แปดหมื่นห้าเด้อ ส่วนตัวนี้หกหมื่นห้าเนาะ
ครับ
ตัวนี้จะถือกว่านะครับหกหมื่นห้า ก้ามหนึ่งสองนะพี่น้องเด้อ ตัวนี้ มันคือราคาแพงกว่า
มันทองครับแถวคู่เดียวอีนี่
มันท้องอ๋อ มันท้องไหมเนาะ
ครับตัวเดี๋ยวพาเบิ้งแต่ไหวเลยเนี่ย
โอ้มีใบตรวจพร้อมนะพี่น้อง นี่ตรวจมาแล้ว ดูนะครับ สุริยะฟาร์มตรวจนะครับตรวจมาแล้ว ท้องสามสิบเก้าวันนะพี่น้องตรวจวันที่สี่กุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ่ะรับประกันนะครับเด้อรับประกันท้องนี่ชัดเจนนะครับเพิ่นตรวจมาแล้ว งามนะครับ สาเหตุที่ แพงกว่าคือมันท้องนะครับท้องสี่เดือนเนาะ
ครับ
ท้องสี่เดือนนะครับรับประกันแล้ว ฮะ ฮะ
สองเดือนเนาะ
สองเดือนว่ะท้องสองเดือนนะพี่น้องเด้อ ท้องสองเดือนแล้วนะครับงามอยู่ทั้ง แถวคู่เนาะ จักจักปีละกล้วยตัวนี้ สามปีเนาะปกติแขวคู่จะออกประมาณกล้วยจักปี สามปีเนาะ สามปีนี่จะออกแขวนะครับ งามงาม โอ้ไปทั้งสามตัวสองตัวได้ครับ อ่ะเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรให้ได้พี่น้องเด้อ มีรถรับส่งอยู่เนาะพี่เนาะ
นี่ครับ
งามทั้งสองนะครับ อยากได้ตัวนี้หกหมื่นห้านะครับถ้าอยากได้ตัวนั้นแปดหมื่นห้าตัวนั้นทองสองเดือนแล้ว อ่ะฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
สี่เก้าเจ็ดศูนย์
สี่เก้าเจ็ด
ศูนย์
เจ็ดศูนย์อ่าพี่กัดจะใส่ก่อน
ครับ หอยแหกตะการครับ
ห้อยเอกตาการเนาะ
แหกแหก
ครับ <laughs> ถอยแหกนะครับเสียงมันเสียงไม่กับเสียง โฆษณามันสวนกันอยู่ครับพี่น้อง ห้อยแหกตาการนะพี่น้องเด้อ โทรหาเรา เอาแตะควายงามเนาะทีมเงา
ครับ
ทีมเฮามีแต่ควายงามนะครับเพิ่นเน้นควายงามได้ทีมนี่ฟาร์มควายงาม อ่ะขอบคุณหลาย พี่น้องสนใจโทรมาหาหลังใหม่นะครับเด้อ ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาลนะครับ ผู้ค้าผู้ขายก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับผู้เดินทางกับปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยกระทรวงกระเซ้านะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์ขอบคุณสำหรับการกดแชร์ขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับสวัสดีครับ หลังจากซื้อได้แล้วนะครับเตรียมมาขึ้นรถเนาะเยอะเลยนะครับตัวนี้เป็นโซนงัวควายนะครับเนาะ ส่วนมากจะเป็นงัวนะครับ ตรงนี้จุดสต็อกตรงนี้นะครับ งัวหลายเลยเตรียมมาขึ้นรถเดินทางนะครับนะครับ ครับสู่ฟาร์มนะครับหรือไปขายต่อเนาะเยอะเลยนะครับตัวนี้